เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ก็เลยจับฉันกับน้องสาวไปเสี่ยงนกไว้ในกอง
มีน้องสาวอีกผู้หนึ่ง
แม่นเจ้าค่ะ
แต่กันขอความช่วยเหลือจากองค์เหนือหัวของเราเถิดแม่ป้าเอ้ย
อุ้ย ช่วยเหลือน้องสาวฉันอีกคนด้วยเถิดเจ้าค่ะ
แสดงว่าอยู่ในกองนั่นก็ยังมีคนอีกอยู่วะเธอ
แม่นเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นจังสันเราสิเข้าไปเบิ่งเด้ออามาเชิดอามาลอง
ครับต่างซอยผู้เฒ่าเอาบุญ
ดูแลพระวรากายไปพง
อันเสียงบางหันเสียงเจ้าตีนเราไหมเราไหม
คอยบอกกินเรา
เสียงไผสัน
เสียงจ้ามาเท่านั้นน่ะ
อยากจะมา กินมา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 
ทันใดนั้น พญาจุลมณีก็ได้พบพ่อกับเจ้าหญิงปทุมมาที่อยู่ในกอง สวมบทบาทเจ้าหญิงปทุมมาในฉากนี้รับบทโดยนางเอกสาวพราวเดือนศิลปินภูไทย
อามาเชิดอามาลอง พวกท่านสิบ่เสือในสายตาเลย ผู้หญิงอามาง่ายๆคาแท้
พี่กระดองว่าตากันโอ้ย
อามาเชิดให้ยังอยู่นี่อามาเชิด
ขอได้ครับผม พี่กุณีพวกขาวฟันแล้วฮะ
ที่พ่อบ้านยังไงผู้หญิงในกองนี่ของเฮาของท่านนี่ไปหาบางอยู่นี่ในหน่วยนะข้างในหน่วยกว้างพุ่น
ผมจะไปให้เอาแล้ว
โอ้
ท่านสมบูรณ์หลายคนจะบ่เบื่อเนาะ
ปทุมมาขอขอบคุณท่านผู้ใจบุญ ที่มาซอยปทุมมาไว้ในมือนี้แม่นว่าท่านเป็นใคร มีสิวาจังใดนะจ้า
โตของพี่นี่สื่อว่าพญาจุลมณี อยู่เมืองปัญจานคร ได้ตามกวางห้องมาทางนี้ แล้วได้ผ่านมาเห็นในกล่องนั้น จังใดมาซอยปทุมมาออกมาจังใด แล้วปทุมมาเนี่ยมีสู่มีแฟนเราไปนอกอยู่ในกล่องนั้น
ยังบ่ท่านในมีเพคะ
สิว่าจังใด
กองในพระองค์ก็เป็นเทศบาลเนี่ย
ขั้นต่อจากนี้ พี่จุลมณีสิขออาสาดูแลปทุมมาแล้วพาปทุมมาเข้าไปอยู่ในเมืองในวังนำปทุมมาสิว่าจังใดเนี่ย
พระองค์ควรตั้งแต่พวกขาขึ้นตัดตั้งแต่นะพระองค์
แน่มาเถอะ
ถ้าพระองค์นั้นผู้หญิงคนนี้เขาสุเรื่องสุว่องเลยแล้วก็พวกเขาจะต้องก้าขาดเป็นแก่พระองค์
นี่มาเถอะ เหลือเจ้าแม่อัคคี เดี๋ยวเราสิเป็นคนจัดการเอง แต่ตอนนี้เขาคุยผู้สาวอยู่ตาบ่มันไปอยู่นะ
ไอ้สันเนี่ย
แต่พระองค์ช่างหลายพระไทยเสด็จเกิด
มันยังไรพระไทยอยู่
หลายใจละ ก็คือมองฉัน
เป็นยัง
รักเดียวใจเดียว
ผู้บังเล็กมันถามหานี่มันไผอ่ะ
ธรรมบินปรมัตถ์
แม่นดีบ่
เนี่ยอันผู้ใดน้อยนอนอยู่เต็นตอนนี้เนี่ยผู้ใด
ไม่หรอก
ว่าจะได้ปทุมมา สิพากันเข้าไปอยู่ในเมืองในบ้านกับพี่บ่
ไปอยู่บ่จ้าเอื้อย
ตามเสด็จเป็นเพิ่นไปเลยเพคะ
หัวก็พ่อกัน
บ่ต้องห่วงพระองค์
เอ้า บ่ได้เอาต่อไปนั้นเอาแต่ผู้นี้เล่นไปแหละ
เสียไปอยู่จังไหนบัดเนี่ย
เรายุกกวางต่อคือเก่าแหละนะ
โอ้ยยังไงอยู่ในกองทอ เมียนทั้งขี่เมียนทั้งเหี่ยวเจ้าของนั่นไปอยู่ของเงินซะ
บ่คนบ่ดูดสวมแต่ของกระเทีย
ตามเสด็จเพิ่นไปเลยเพคะองค์หญิง เชิญเสด็จเลยเพคะ
ก้นหลุมแล้วก็ตักของขี่ออกเท่ตัว